สวัสดีค่ะ ถ้าทุกคนอยากหนีจากความวุ่นวาย อยากไปเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ อยากจะขับรถออกไป หาความสงบ และถ้าคุณนึกถึงประเทศไทย คุณจะนึกถึงอะไรคะ และวันนี้ที่จะพาทุกคนไปก็คือ วัด และวัดที่จะพาทุกคนไปนั้น คือวัดพระปรางค์สีดา ตั้งอยู่ที่ตำบลสีดา อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา แน่นอนนะคะว่า วัดเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจ และอยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรามานาน แล้ววัดพระปรางค์สีดาก็อยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้มานาน เมื่อทุกคนเข้ามาแล้ว ทุกคนจะเห็นแผ่นป้ายที่บอกประวัติเกี่ยวกับวัดพระปรางค์สีดาค่ะ ถัดมานั้น ทุกคนจะเห็นกับรูปปั้นของนางสีดา ซึ่งเป็นแหล่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนจะต้องกราบไหว้เพื่อขอพร และเมื่อเรากราบไหว้เสร็จ เดินเข้าไปด้านในของวัด ก็จะพบกับจุดหมายที่เราต้องการ แต่ก่อนที่จะไปพบนั้น เราควรกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่คู่กับวัดแห่งนี้ค่ะ เมื่อเรากราบพระเสร็จแล้ว ทุกคนจะเห็นถึงศิลปะที่งดงาม ที่อยู่คู่กับวัดแห่งนี้ค่ะ และยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตั้งตระหง่าอยู่ในวัดแห่งนี้ค่ะ และคงถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ดูกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มต้น และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ คือกำแพงของวัดพระปรางสีดา ซึ่งจะเห็นได้ว่ากำแพงนั้นมีความสวยงามและเก่าแก่มาก กำแพงนั้นทำมาจากหินจำนวนมากต่อกันเป็นชั้นๆ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น คือปรางสีดา ปรางสีดานั้นเป็นโบราณสถานแห่งศาสนาพราหมณ์ ศิลปะแบบเขมรโบราณ ก่อด้วยศิลาแลงจำนวนหนึ่งหลัง มีลวดลายปูนปั้นประดับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีอายุราวศตวรรษที่ 17 ถึง 18 และเชื่อกันว่าปางสีดานี้เป็นที่ประทับของนางสีดา เพื่อรอสวามีให้กลับมารับตนเองนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่า ศิลปะและธรรมชาตินั้นสวยงามเสมอ และบนโลกใบนี้ เรายังมีเพื่อนร่วมโลกที่น่ารักเสมอค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าวัดแห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแต่ปางสีดา แต่ยังมีพระพุทธรูปองค์โต มีโบสถ์ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน และมีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่สวยงามค่ะ เห็นไหมคะว่า ความสวยงามไม่จำเป็นต้องออกไปไกล แค่มองรอบๆตัว คุณก็จะเห็นมันแล้วค่ะ และทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่า ทุกวัดนั้นจะต้องมีระฆังเพื่อตีใช้บอกเวลาค่ะ เสียงเป็นคลื่นกลเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เมื่อวัตถุเกิดการสั่นสะเทือน ก็จะเกิดการอัดตัว และขยายตัวของคลื่นเสียง เสียงจะถูกส่งไปยังตัวกลางของคลื่นเสียง แหล่งกำเนิดเสียงก็คือวัตถุที่เกิดการสั่นสะเทือนนั่นเอง เหมือนกับระฆังที่เมื่อถูกตี ก็จะเกิดการสั่นทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า การเรียนรู้ของเรานั้นเกิดได้รอบตัว เกิดได้ทุกเมื่อ ขอเพียงแค่ทุกคนสนใจ และต้องการเรียนรู้มันจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้จนจบนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเกิดประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ